เฮ้ย พอ เบา เฮ้ย มันสิตกเลยเบา
มันตกจังได๋ก็มันดินมันพังแล้วเนาะ
เฮ้ย มันสิสไลด์ มันสิสไลด์
ขับรถจังได๋ล่ะ ขับบ่ได้ เฮ้ย
เออ สวัสดีพี่น้องครับ เออ มื้อนี้ป๋ารับบทขับรถเกรดเองครับ เฮ้ย
นาเลี้ยงมาละ นาเลี้ยงมาละ
เฮ้ย เฮ้ย หลวงพี่ คือเป็นแบบนี้ เอา ข่อยว่าเลี้ยวบ่หวิด เอา
เลี้ยวจังได๋สิผิด จะเบิ่ง มันอันหน้าผาได้นี่
เออ ข่อยว่าเลี้ยวบ่หวิดวะ เออ ถอยตรงมาดิ มันบ่เป็นเรื่องเล่นเด้อ พ่อใหญ่เหลา รถบ่แม่นคันน้อยๆ เด้อนี่ ทุกเทื่อเพิ่นรับมา เพิ่นให้อันลูกน้องเพิ่นขับนะครับคันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกของป๋าเลย
แกว่างานนี้มันยาก ลูกน้องบ่สม แกว่า แกจัดเองเลย ลูกน้องบ่ต้องมา
จะเบิ่งลูกพี่จะเอารถลงจากนี่ได้บ่ เอา เป๋แล้วเด้อ เป๋แล้วเด้อ
ดินมันบ่แน่นน่ะ
คันแม่นหน้าฝนนี่สงสัย เออ เบิ่งทางพุ้นให้เราแน่พุ้น เออ
ตกทางพุ้นเลย เลี้ยวรถไปไหนวะ
เฮ้ย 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 เพื่อนอะไรแงกแอวพร้อมเด้อพุ่นน่ะ
แงกแอว โอ้ย ไม่ได้ทางมันเปลี่ยนไปละแงกแอวนั่นน่ะ
โอ้โห เออ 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 ตั้งนานนี่เหี่ยวเด้ป๋า เอาจอดไว้ดีเป็นหยังอ่ะ ฮะ เจ้าเอาคันนี้ไปแลกกับหนองบัวไป เอาคันเก่า โอ้ย สิได้เอาไปแลกเอากับเสี่ยโบ๊ทละบัดนี้ คันนี้พ่อใหญ่เหลาขับบ่ได้ดอก มันสิตกได้พี่น้อง มันแย่งเลิกได้นี่ เอาละครับ เอาละครับ ลูกพี่เขาเอารถออกมาเลยได้บัดนี้ โอ้ย มันจะออกได้บ่นี่เจ้าว่านี่ เออ ตก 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 อุ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับนี่ แรกๆ ก็ขำอยู่ครับ ตอนนี้บ่ขำแล้วครับนี่ ออกบ่ได้เด้นี่ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว มันสิตก
มันมาโตมันไปแล้วแม่
เฮ้ยเฮ้ยมันสิตกได้เปล่า
มันมาตกจะได้กับมันดินมันพังแล้วเนาะ
เฮ้ยมันสิสไลด์มันสิสไลด์ บ่ได้
แล้วของครับมันเป็นอันนี้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ อู้อันตรายครับนี่
แม่นั่นดอกผ่านเราก็ยังบ่ทันหูผ่านอันผ่านอยู่เราจะไปแงกเล่นน่ะ
แกกำลังขับที่แรกเนาะ อู้อันตรายครับ เริ่มสิฮ้ายกันแล้ว ข่อยอยู่ไกลๆ ก่อน คันว่าฮ้ายกันข่อยย้านอยู่เด้ อู้ ยากแล้วครับงานนี้ มันมาหนาบ่ได้เด้นี่เบา มาหนา ตายดินทรายผม
เออ กูกลัวจะว่ามันต้องเอาไปพูดมือเบียร์ ไม่แต่ว่ามันปีมาปีเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยววีไปทางหนึ่งหล่อไปทางหนึ่งนี่เด้
อู้ อันตราย
โอ้ มันบ่ได้ตัวง่ายนี่เนี่ยพอ
เบา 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 อู้ ผมนี่เริ่มเสียวแล้วครับนี่ นี่บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ ป๋า ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะนี่ เบิ่งว่าทุกคน ลึกนะนี่ นี่ โอ้ หวาดเสียวครับ เนี่ย แล้วสำคัญน่ะ ข้างหน้ามันเป็นคลองครับ มันลึกนี่ โอ้ แม่นแนวเด้นี่พี่น้อง ป๋าแกกำลังขับคันนี้นะครับ แกกำลังขับงานแรกนี่ เพราะว่ารถเอามาก็ให้ลูกน้องขับเนาะ แต่ว่าก็คือจั่งว่าแหละครับ แล้วมาเจองานยากด้วยเนี่ย มันแคบไหมครับ แกเอารถลงไปได้ยังไงวะ โอ้ ยากเลยครับ
มันไปหาเอาหัวพูดนะ เอาหัวบอกที่ไหน เรื่องว่าหัวไม่พูดด่ากับพี่เหรอเนาะ
ไหลลงไหลลง เออ มันเป็นดินทรายมันบ่แน่นเนาะ ตกได้นี่ผู้ดำ ไปหน้าบ่ได้ ถอยหลังก็บ่ได้เด้ผู้ดำ เออ มันต้องเอาขุดดิน เอาแมคโครมาขุดดินใส่นี่แล้วก็ถอยลงมานี่ แม่นบ่ ปลอดภัยกว่าเด้ เออ พอ เบา
บ่ได้ดอก
เอาแมคโครตักดินใส่นี่ดีกว่า บ่ได้ดอกนี่เรา
บ่ได้ดอก เฮาบ่ทันได้ฮอด มันโคตรฮอดจังหวะเกียร์มันเนาะ เฮาสิไปขับ
คลองนี่ มันติดคลองครับ อันนี้มันขึ้นได้แค่นี้
เอาละครับ ตอนนี้ <coughs> ว่างั้น
ตามจริงมันนี่ถนนกะห้อยมันเอาแมคโครมาอยู่เดี๋ยวนี้
เออ ห้อยแมคโครมันเก่าอยู่นี่ แต่ว่ามันแคบ
มันบ่เก่าแต่ว่าเขาสิเลี้ยวเนาะ
อู้ อันตรายครับ
บ่ กูขึ้นมากูมั่นใจอยู่ ตะกะล้อกูอยู่พุ่นเนาะ พุ่นเนาะ
เออ แงกไปแงกมา ตูดลง ตูดลง
กูมั่นใจว่ากูสิถอยลงไปได้อยู่ ก็กูสิค่อยดันขึ้นมาจักหน่อยนี่
แกสิลัดโค้งได้พี่เลยนี่
เอาแมคโครมาเปะดินตรงนี้ ตัวนี้มันบ่ยากดอก แต่แม่นว่าถอยหลังมาก็วางผานกวมไปทีเดียวแล้วก็แล้วนะ
อันนี้เป็นงานที่เขาจ้างมากรีดนะครับ กรีดบด กรีดดำ
เป็นจังซี่ล่ะบักยูทูบ
คันข่อยมามันเป็นจังซี่เลยบ่ มันซวยเลยเด้เนาะ
มีต้นไม้ต้นเป็นบ้าน
ใครอยู่แล้วมีฮ่มอยู่อยู่
เออ เอาน้ำมากินนี่น้องโม
ฮะ ติดกันกับบ้านฝรั่งเลยครับ
โอ้ ว่าแล้วรถน้อยจะขี่ฮอดบ้านนี่เนาะ คือเนาะ อันหนองบัวลำภู อันขอซื้อเด้ หนองบัวลำภูขอซื้อรถหน่อย
เขาซื้ออีกแล้วบ่
เออ
แต่ว่ากล่องบ่ทันได้เป่าเสียนี่
กล่องบ่ทันได้เป่าเนาะ
เออ มีปลากดใหม่ เอาแมคโครมาเลย
เออ เขาแมคโครมาเลยซั่น
มันจะได้ปั้นดินได้แล้ว มันถอยบ่ได้เลย เดี๋ยวมันตกแล้วนี่
มันตกแล้วครับ มันถอยบ่ได้ ติงคิงบ่ได้แล้ว ต้องแมคโครลูกเดียว
โอเค โอเค
รอแมคโครครับ เบา เขาแกมีสลิงมีโซ่บ่นั่นน่ะ มันก็สิเอามานำอยู่บ่ เรื่องต้องไปเอา นี่แม่รถนี่แม่
ไปที่ละเจ้า
ห่วย สิฮู้จักหม่องบ่ละ
โอ้ ถุงปุ๋ยถุงเดียวนั่น
รอให้มันอันหยุดแล้วก็ได้
เออ ไป
ว่าแต่ว่ามันก็ถอยยากคือว่า
เออ
โอ้ มันก็ถอยยากอยู่ดอก มันแคบเนาะ มันมาโทษเฮา เฮาบอกอีก เดี๋ยว
เดี๋ยว
เนี่ยบอกกูมอง
เอาละครับ พ่อกับลูกนี่เริ่มยิงแขวใส่กันแล้วเด้นี่
ทะเบียนล้อกูอยู่พุ่นที่เดียวนี่ มึงบอกกูอยากมาหนีเดียว
เอา พอรถตกแล้วก็นิ่งกันเลยบาดนี้ เอาผู้ขับกับผู้บอกเอา
มันซื่อแล้ว
มันก็เลย
เรียบร้อยครับ อาจารย์ เป็นไง สิบ่ได้โทรหาคนขับมาขับเอาบ่นี่
บักเบียร์ มึงก็กินเบิ่งบักเบียร์เนี่ยจะบอกกูน่ะ ดากมึงสิหันลงพี่ตัวนี้
โอ้
โอ้ย บอกเป็นบ้าเว้ย
เบิ่งดินมันเริ่มสไลด์ลงมาเลย เว้ย เราจะนั่งดีๆ เด้อเจ้า เจ้าอย่าตีงแฮงไหม
กูบ่กล้าลงรถกูแล้วล่ะ
ผู้ดำว่า โอ้ ปวดสมองเลยเหรอ
เพิ่นว่าบ่ได้ฮ้อนเขาไว้เพิ่นว่า
กูเนี่ยนี่เอามาเปลี่ยนกู
เพิ่นว่าไปคราวเดียวเพิ่นว่า
เออ
ก่อนเขาเว้น
ทางอีก พอจะขี่รถบดกลับคืนว่ะ บักอย่างสูงเนาะ แต่รถบดแล้วมาตะคล้องไป ย่ามันตกคล้องมาแห้ง
โอ้ แต่ปิกอัพข่อยมาหัวมันล้มบ่ล่ะข่อยว่า
บ่ ดินมันบ่แน่นซื่อดอก แต่ดินมันแน่นก็บ่ยังดอกนาย ดินมันเจีย
แม่นอยู่นี่ ดินทรายบ่แน่น ข่อยก็ว่าอยู่ เอ๊ะ พ่อใหญ่เหลาแกเลี้ยวรถลงมาจังได๋ บัดใดแต่แกลัดทุ่งนามาเนาะ <laughs> ข่อยว่า เอ๊ะ กว้าง กว้างส่ำนี่แกคือ อันมันบ่ได้กว้างปานใดนะ รถเกียดบักอย่างยาวแกคือสิเลี้ยวรถลงมาได้วะ เออ คือเซียนแท้ บัดใดแท้ลัดไฮ่นามาแต่พุ้นเนาะ
เออ แล้วก็จะรถไถล่ะกู เก็บเบิ่งแต่ทั้งแท็กซี่มาก็ยังพังน่ะ จะว่าเราสิถอยมานี่ว่า โอ้ มันซ่อนมันสิตรงเนาะ
โอ้ย มันสิได้ไปฮอดอีกดินมาให้กู
บ่ นั่นมันเหยียบเนี่ยแล้ว
นี่ดินมาให้อยู่ก็กลับมาเลย
เดี๋ยวลุงติดตู้อยู่
เออ โทรให้ ก็เอามาเบิ่ง
มันก็คือเก่าล่ะ รถก็บ่ทันมาดอก
นี่สิปลูกเปียนอนน้อง
เออ จังซี่ล่ะ ว่าน้ำมันก็รูดไปเตี้ยเดียวหัวน้ำบดเอาโลดเฮา
อ๋อ ต้องรอแมคโครครับ เดี๋ยวเอาแมคโครมา โอ้โห ลูกพี่เฮาเกมแล้วครับ เอาแล้ว ป๋าเหลาเกมแล้วครับ
ปู่ตกถนนแล้ว
ปู่ตกถนนแล้ว โทรบอกหลานเหมือน
ถือ ถือ ถือ
ตรงนี้มันแคบแล้ว ไม่ได้
แกโทรไปบอกหลานแก หลานแกเอาสูใหม่
ไปหายามันแค่นี้ก่อนละ เพราะว่าเสียงล้างรถมันดังก่อน
โอ้ สิเอาอยู่บ่รถนี่ เอาไว้นี่เลย เดี๋ยว โอ้ เบิ่งผู้ลูกชาย นี่ตัวการนี่ ไม่เล่าว่านี่ละตัวการนี่ รถตกนี่ โอ้ ผ่านเลยว่ะ
ถ้าแมคโครมาโกยได้อย่างนี้เลย โกยบางๆ นี่
เนี่ยตา ตรงเนี้ยมันสูงอยู่นี่นะ
เออ เอานี่ได้
เอาบางๆ นะไปใส่นั่นน่ะ
เออ ได้ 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 ตรงนี้
เออ ได้ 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 ขุดสระเลยเป็นหยังตามึงนี่
เออ ไม่ได้หรอก
อ๋อ นี่ นี่ขยายสระมานี่เลย โอ้ มันแคบแล้ว
แคบแล้ว ทางมันแคบ
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอแมคโครมาครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ป๋าเหลาด้วยครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ